พี่กิตกับคชากับไบร์ท นะฮะ ครับผม ตอนนี้นะฮะ หมาผมแบบว่า ดังกว่าเจ้านายมาแล้ว โอ้ย สงสารอ่ะ Shiro
แม่ทำเหมือนมุ้งมิ้งมากเลยหมา
เดี๋ยวฝากไว้ก่อน ระวังนะครับมันโหดมาก
มันซนมันซน
อะไรนะมันโหดเพราะว่ามันฉี่ทุกที่เลยนะฮะระวังนะ <laughs> หมาพัน